สวัสดีค่ะ รักชอบสอนนะคะ อ๋อ รักอะไปออก iPhone ตัว สิบสอง มา เสร็จแล้วก็มีเพื่อนๆบอกว่า เอ้ย รีวิว iPhone สิบสอง ให้หน่อย ได้จ้า เดี๋ยวรีวิวให้นะคะ อันนี้ iPhone สิบสอง หน้าตายังไง หน้าตาแบบนี้ค่ะ นี่ หน้าจอ หกจุดหนึ่ง ค่ะ รักซื้อตัว สิบสอง มานะ เขาถาม ถ้าถามว่ามีสีอะไรบ้างนะคะ สีเนี่ยจะมีอยู่ห้าสี เอาให้ดูดีกว่า นี่สีมันจะมีห้าสีแบบนี้ นี่เห็นไหม มีสีแดง สีขาว อะไรพวกนี้ นี่ห้าสีนี้ ของรักก็ซื้อเป็นสีขาวมา นี่เห็นไหม สีขาว สวยดี ถามว่า สิบสอง มีอะไรดีบ้าง สิบสองอะค่ะ เขาบอกว่ามีชิปอะที่เร็วที่สุดในสมาร์ทโฟน อืม เป็นตัว เอ สิบสี่ Bionic ก็ไม่รู้เหมือนกันมันดี มันเร็วกว่าหรือดีกว่ายังไงนะ ต้องลองใช้กันดูเนาะ แล้วก็หน้าจอ หน้าจอมันแบบว่าอย่างเงี้ย มันแบบ มันไม่มีขอบเลย มันสุดอย่างนี้เลยเนี่ย สุดนี้เลย ตอนแรกออกมานะ กล่องมันจะเป็นอย่างนี้เนี่ย กล่องเล็กๆ พอเปิดมามีอะไรบ้าง มีสายชาร์จค่ะ นี่มันจะเป็นอย่างเงี้ย ถ่ายสายเป็นตัวแบบเห็นไหม ไทซี เห็นปะ เนี่ยเห็นไหม ไทซี แล้วก็ตัวเสียบก็เป็นตัวนี้ แต่ถามว่าแถมไอ้เขาเรียกอะแดปเตอร์เนาะ เราก็เรียกอะแดปเตอร์เนาะ แถมตัวนี้ไหม ไม่แถมนะคะ ซื้อเอาเองค่ะ ก็เลยต้องซื้อมาพร้อมกัน แต่ว่าถ้าซื้อมาเนี่ย มัน มันจะถูกกว่าประมาณร้อยกว่าบาทแค่นั้นเอง เราซื้อพร้อมกันกับ เอ่อ โทรศัพท์เนาะ แล้วก็เขาบอกว่าหน้าจอเนี้ยมันแบบว่าเป็นแบบ Super Retina มีความคมชัดแรงมาก อุ๊ย เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่ง อ่า โอเค นี่ มันจะมีความคมชัด อืม แบบเนี้ย อือหือ แล้วก็หน้าจออยู่ที่ หกจุดหนึ่ง ถ้าเป็นตัว iPhone สิบสอง mini จะอยู่ที่ ห้าจุดสี่ นะจ๊ะ แล้วเขาก็บอกว่า โอ้โห เครื่องเขาเนี่ย Apple บอกว่าเครื่องเขาเนี่ยแข็งแรงมากๆเลย กระจกนี่แกร่งมาก แล้วก็ เอ่อ ขอบเนี่ยเป็นอลูมิเนียมเกรดเดียวกันกับที่ใช้ในอุตสาหกรรมอวกาศ เพื่ออะไร ไม่รู้อ่ะ ทำไมต้องใช้ดีขนาดนั้น เออ ไม่รู้เหมือนกันนะ เขาบอกอย่างเงี้ยนะ แล้วก็กันน้ำหกหรือกระเด็นใส่ได้ดี ฟังเด้อ หกหรือกระเด็นใส่ บอกว่าไม่ต้องเอาไปแช่นะ แช่เนี่ยไม่รู้เหมือนกัน แต่เขาบอกว่ากัน กันหกหรือกระเด็นใส่ได้ ดียิ่งขึ้นกว่าเดิม แล้วก็มันเป็น ห้าจี อ่ะ ห้าจี ก็รับอินเทอร์เน็ตได้แรงอะไรประมาณเนี้ยนะ แล้วก็อะไรอีกล่ะ เออ แต่ที่รักเห็นนะ ที่รักเห็นนะ กล้องเขาอ่ะ มันดีขึ้นกว่าเดิมอ่ะ ปกติอ่ะ เราใช้กล้อง กล้อง iPhone ใช่ไหม มันจะแบบว่าเหมือนมันแบบสีมันไม่ค่อย smooth ใช่ไหมคะ แต่รุ่นเนี้ย ถ้า background ดำหน่อยและเราขาว หรือว่าเราขาว background ดำเงี้ยค่ะ มันเหมือนเกลี่ย เกลี่ยแสงอ่ะ ให้มันแบบ balance มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อะไรอีกล่ะ เอาเป็นว่าเอา เอาแค่นี้ก่อนละกัน แล้วเดี๋ยวรักจะมาพูดถึงให้ละเอียดกว่านี้ละกัน วันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย